คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าทั่วทุกพื้นที่บนโลกของเรา ก็ล้วนแต่มีงูพิษที่เป็นอันตราย ต่างซุกซ่อนตัวอยู่แทบจะทุกพื้นที่บนโลก เช่นเดียวกับทวีปแอฟริกาแห่งนี้ ที่มี1 ใน 10ของงูมีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตที่ถูกกัดตายได้เพียงไม่กี่นาที อาศัยและออกล่าเหยื่อเป็นวงกว้าง นั่นก็คืองูแบล็กแมมบางูพิษขนาดใหญ่ที่สุดในแอฟริกา มีนิสัยชอบหากินบนพื้นดินเป็นหลัก และเป็นงูที่ไม่กลัวหากต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์ นั่นจึงส่งผลให้งูสายพันธุ์นี้ เป็นงูที่อันตรายต่อมนุษย์ในพื้นที่อย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่างูแบล็กแมมบ้าจะมีพิษที่ร้ายแรง แต่ตัวของมันก็ยังโดนสัตว์นักล่าต่างๆในพื้นที่ล่าและจับมันกินได้ด้วยเช่นกัน รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวของสัตว์ 5 ชนิด ที่จับงูแบล็กแมมบ้ากินได้อย่างสบายๆ ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ สัตว์ชนิดแรกของเราในวันนี้ที่สามารถกินงูแบล็กแมมบ้าได้อย่างสบายๆ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ได้รับฉายาให้เป็นเพชฌฆาตเงียบแห่งแอฟริกา นั่นก็คือสัตว์อย่างจระเข้ โดยที่สัตว์ชนิดนี้หากมันได้พบเจอกับงูแบล็กแมมบาและต้องการจะล่ามันกินแล้วล่ะก็บอกได้เลยครับท่านผู้ชม ว่างูตัวนั้นแทบจะไม่ได้ตอบโต้และใช้พิษที่มันมีอยู่ในตัวเลยด้วยซ้ำอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่างูแบล็กแมมบ้าหิวน้ำหรือไงครับเพราะมันเลื้อยลงไปยังแม่น้ำที่มีจระเข้นอนอยู่จระเข้จึงรีบปรีเข้ามาทักทายแบล็กแมมบ้าทันทีแต่ยังเคราะห์ดีที่แบล็กแมมบ้าสามารถพลิ้วหนีไปได้ทัน ซึ่งแอดมองว่าแบล็กแมมบ้าตัวนี้ชะตาน่าจะขาดครับ เพราะแม้ว่ามันจะรอดจากจระเข้ตัวแรก มันกลับไปเจอจระเข้ตัวที่ 2 ที่ปรีเข้ามาหามันอย่างว่องไว ก่อนจะกัดและสะบัดจนแบล็กแมมบ้าหัวหลุด และคาบมันไปกินที่ริมน้ำอย่างสบายใจ โดยที่แบล็กแมมบ้าไม่ได้ตอบโต้จระเข้เลยแม้แต่น้อย สัตว์ตัวต่อไปที่สามารถฉีกเนื้องูแบล็กแมมบ้ากินได้อย่างสบายๆ ก็คือนักล่าเจ้าเวหาอย่างนกอินทรีนกนักล่าขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ที่มีทีเด็ดอยู่ตรงการโจมตีจากที่สูง ซึ่งจุดนั้นจะเป็นจุดบอดของงูแทบทุกชนิด เนื่องจากเหล่างูไม่สามารถรับรู้ได้เลย ว่าจะมีนกนักล่าบินโฉบลงมาโจมตีมันตอนไหนทำให้แม้ว่างูแบล็กแมมบ้าจะมีพิษที่ร้ายกาจและคล่องแคล่วปราดเปรียวสักเพียงใด หากมันโดนนกอินทรีบินลงมาจู่โจม มันก็แทบจะไม่ได้ตอบโต้อินทรีตัวนั้นเลยด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่นักล่าอย่างนกอินทรีนั้นไม่ได้มีภูมิต้านทานพิษงู ในจังหวะที่มันพยายามจะเผด็จศึกงู หากมันไม่สามารถขย้ำไปที่หัวได้ในครั้งแรก หรือว่าจับลำตัวงูได้แล้วแต่ไม่ยอมบินขึ้นฟ้า นกอินทรีก็มีสิทธิ์ที่จะเสียท่า โดยงูแบล็กแมมบ้าเหล่านี้ฉกและปล่อยพิษกลับ จนตัวของมันได้รับพิษเข้าสู่ร่างกายอย่างจัง และต้องจากโลกนี้ไปเช่นนกอินทรีตัวนี้ก็เป็นได้ นอกจากงูแบล็กแมมบ้าเหล่านี้จะไม่สามารถป้องกันตัวเองจากผู้ล่าอย่างนกอินทรีได้ ยังมีนกอีกชนิดหนึ่งครับ ที่พวกมันเสพติดการล่างูพิษกินเป็นชีวิตจิตใจ นั่นก็คือนกเลขานุการ นกนักล่าขนาดใหญ่อีกชนิด ที่มีพฤติกรรมการล่าแตกต่างจากนกทั่วไป เนื่องจากนกเลขานุการนั้น ชอบล่าเหยื่อด้วยการเดินเท้าบนพื้นดิน มากกว่าที่จะบินลงมาโฉบกินจากฟากฟ้า แต่ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับ ว่าประสิทธิภาพในการล่างูของมันนั้น ไม่ด้อยไปกว่านกอินทรีเลยแม้แต่น้อยเพราะแม้ว่างูตัวนั้นจะมีพิษร้ายแรง หรือว่าคล่องแคล่วปราดเปรียวสักแค่ไหน งูที่ต้องมาเจอกับนกเลขานุการนั้น ก็มักจะได้เห็นเท้าของมันเป็นภาพสุดท้าย ที่รัวและกระหน่ำไปที่หัวและลำตัวของพวกมัน ก่อนจะโดนนกเลขานุการจิกกิน และกลืนลงท้องไปอย่างง่ายดายนั่นเอง หากเราจะพูดถึงสัตว์ที่ชอบล่างูพิษ และสามารถจัดการกับงูแบล็กแมมบารวมถึงงูพิษหลากหลายสายพันธุ์บนโลกได้อย่างสบายๆ เราจะขาดสัตว์ตัวนี้ไปไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม นั่นก็คือพังพอน สัตว์ที่แอดเชื่อเหลือเกินครับ ว่ามันเกิดมาเพื่อล่างูพิษโดยเฉพาะ เนื่องจากร่างกายของพวกมันมีตัวรับอะซิติลโคลีน ที่ช่วยป้องกันพิษงูในปริมาณที่เล็กน้อยได้อย่างน่าอัศจรรย์ ประกอบกับพังพอนเป็นสัตว์ที่มีความว่องไว และมีวิธีการต่อสู้กับงูได้อย่างชาญฉลาด ที่พวกมันมักจะวิ่งไปรอบตัวงู เพื่อสร้างความลังเลให้กับงูตัวนั้น ก่อนจะหาจังหวะที่งูตัวนั้นเผลอ มันจะกระโดดเข้าไปขย้ำที่หัวของงู และลากไปกินได้อย่างไม่ยากเย็น เช่นเดียวกับงูแบล็กแมมบ้าตัวนี้ ที่ต้องพลัดหลงมาเจอกับพังพอน และโดนพังพอนเผด็จศึกได้อย่างไม่ยากเย็นนั่นเอง สัตว์ชนิดสุดท้ายที่สามารถเอาชนะงูแบล็กแมมบาและกินมันลงท้องได้อย่างสบายๆ เป็นสัตว์ที่ท่านผู้ชมหลายท่านให้ฉายามันว่ามันคือตัวบั๊กในป่าอย่างแท้จริง นั่นก็คือฮันนี่แบดเจอร์ โดยที่สัตว์ชนิดนี้ พวกมันสามารถจัดการงูได้ทุกชนิด ตั้งแต่งูพิษขนาดเล็กอย่างพัฟแอดเดอร์ไปจนถึงงูพิษขนาดใหญ่อย่างงูแบล็กแมมบาเพราะแม้ว่าการโจมตีของมันในครั้งนั้น มันจะพลาดท่าและโดนงูพิษกัด มันก็จะแค่รู้สึกง่วงและนอนหลับไป ก่อนจะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตลั้นลาได้เหมือนเคย อีกทั้งในบางครั้งฮันนี่แบดเจอร์ยังล่างูขนาดใหญ่อย่างงูหลามแอฟริกา และกินมันลงท้องได้อย่างสบายๆแม่มันคือตัวบั๊กในป่าอย่างท่านผู้ชมว่าจริงๆนะครับเนี่ย และนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์ 5 ชนิดที่จับงูแบล็กแมมบ้ากินได้อย่างสบายๆ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้รายการของเราจัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ